นี่คือจุดตั้งขบวนขันหมากของครอบครัวเจ้าบ่าวนะคะ จุดที่เราตั้งขบวนขันหมากทุกจุดเราจะถือว่าเป็นหน้าเรือนของเจ้าบ่าว ซึ่งอาจจะเป็นบ้านเจ้าบ่าวจริงๆ หรือเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่เจ้าภาพนั้นคุยกันกับพิธีกรหรือคุยกันในครอบครัวว่าสรุปว่าอย่างไร พิธีกรงานแต่งงานมีมืออาชีพนั้นต้องมีหน้าที่นะคะ ต้องใช้เรื่องของจินตนาการนะคะ เราต้องใช้บรรยากาศร่วม เพื่อให้งานมงคลในวันนั้นเป็นไปอย่างที่เจ้าภาพต้องการ จุดที่ตั้งขบวนขันหมากนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยครอบครัวเจ้าบ่าวทั้งหมด คนที่สำคัญที่สุดถ้าเป็นคนก็คือเจ้าบ่าว ตามด้วยคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าว ตามด้วยเฒ่าแก่ฝ่ายชาย และตามด้วยเพื่อนหรือญาติเจ้าบ่าวที่ถือขันหมากทั้งหมดนะคะ แล้วขบวนขันหมากควรจะมีเท่าไหร่จำนวนกี่คนกันแน่นะคะจำนวนขันหมากจะมีมากน้อยหรือไม่อย่างไรจำนวนเท่าไหร่ไม่ได้มีข้อจำกัดไว้ละค่ะ ก็อยู่ที่ฐานะอยู่ที่ความต้องการของครอบครัวนะคะ มีคำกล่าวที่ว่ายิ่งขบวนขันหมากใหญ่โตมากเท่าไหร่นะคะ ย่อมหมายถึงเจ้าของขบวนขันหมากหรือครอบครัวเจ้าบ่าวนั้น มีฐานะมั่งคั่งมั่นคงมากเท่านั้น และยังยินดีต้อนรับนะคะ เจ้าสาวหรือลูกสาวบ้านนี้เข้าสู่ครอบครัวอย่างเป็นทางการ เพราะว่าหากจำนวนขบวนขันหมากมากก็ย่อมหมายความว่าคนที่ถือก็มาก ครอบครัวเจ้าบ่าวก็มามาก ย่อมหมายถึงคนเหล่านั้นก็คือยินดีต้อนรับเจ้าสาวเป็นดั่งคนในครอบครัวเป็นลูกเป็นหลานนะคะ เป็นครอบครัวนั่นเองค่ะนะคะ ขบวนขันหมากจริงๆแล้วจะบอกว่าสำคัญที่สุดคือมีขันหมากเอกและขันหมากโทเท่านั้น ขันหมากเอกคืออะไร ขันหมากเอกก็คือนะคะพานหลักที่เรียกได้ว่าประกอบไปด้วยไม้มงคลที่จะได้อวยพรให้กับคู่บ่าวสาว ไม้มงคลประกอบไปด้วย ใบเงินใบทองใบนาคหมากพลูถั่วงาข้าวตอกดอกไม้ สิ่งเหล่านี้จะถูกบรรจุในพานชุดขันหมากเอกทั้งหมดนะคะ แล้วขันหมากโทคืออะไร ขันหมากโทก็คือพานแวดล้อมอื่นๆ ที่ไม่ใช่ขันหมากเอก อ้าวครูแมวกวนหรือเปล่าคะบอกไม่ใช่ เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ เอกคือหนึ่ง แต่เนื่องจากขันหมากเอกนั้นนะคะ มีความสำคัญเป็นหนึ่งแล้ว บางประเพณีบางท้องถิ่น ก็ยังบอกว่าขันหมากเอกต้องมี2ขันนะคะ มี4ขัน มี5ขัน แล้วแต่ประเพณีท้องถิ่นของครอบครัว จริงๆแล้วขันหมากเอกมีเพียงหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากเราคิดว่าท่านสำคัญขนาดนั้น ท่านอยากจะเพิ่มขันเป็น2ขัน 4ขัน 5ขันได้หมดคำว่าขันก็คือภาชนะเมื่อสมัยโบราณถือ ปัจจุบันเป็นพาน เราก็เรียกขันหมากเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือชุดขันหมากเอกนะคะ พานแวดล้อมอื่นๆนะคะ ใครถืออะไรบ้าง พานนี้คือพานเชิญขันหมากของบ้านเจ้าสาวนะคะ อีกสักครู่เราจะไปที่บ้านเจ้าสาวกันนะคะ หน้าเรือนของเจ้าสาวจะเป็นอย่างไร จะถือพานนี้นะคะจะมีข้อมูลอย่างไรติดตามนะคะแล้วก็เจ้าบ่าวนั้นจะถือพานธูปเทียนแพใหญ่นะคะแล้วก็เด็กน้อยครอบครัวของเจ้าบ่าวก็จะถือพานแหวนผู้ใหญ่ได้ไหมคะได้ทำไมถึงต้องให้ถือพานแหวนที่เป็นเด็กน้อยก็เพราะพานแหวนพานเล็กนะคะเด็กคงจะถือไหวก็มีแค่นี้เองใครถือก็ได้นะคะล้วนเป็นสิริมงคลทั้งนั้นเนื่องจากคนที่มาในงานมงคลในวันนี้ล้วนเป็นคนที่เป็นสิริมงคลทั้งสิ้นค่ะนะคะขันหมากเอกแล้วก็พานสินสอดนิยมที่จะให้คู่มงคลคู่มงคลถือนะคะและคู่มงคลคือใครคู่มงคลคือคู่ที่อยู่กินกันสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอยู่กินกันเปี่ยมล้นด้วยวาสนาทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา แล้วใครเป็นคนเหล่านั้นครอบครัวต้องคิดเองนะคะเลือกสรรมาแล้วถ้าไม่มีล่ะก็ไม่เป็นไรเราถือว่าคนที่ถือก็เป็นคู่มงคลแล้วนะคะเห็นไหมคะคนที่มาในงานจึงดีที่สุดเรียกได้ว่าเราได้ทำนะคะสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลร่วมกันพูดในสิ่งที่ดีอะไรไม่ดีไม่พูดพูดในสิ่งที่มีอะไรไม่มีก็ไม่พูดนะคะนี่คือหัวใจสำคัญของพิธีกรงานแต่งงานค่ะ หลังจากที่เจ้าบ่าวยืนนำหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่เฒ่าแก่ฝ่ายชายยืนขนาบข้างกันและจะมีต้นกล้วยต้นอ้อยยืนขนาบข้างต้นกล้วยต้นอ้อยนั้นจะต้องยืนด้านหน้าขนาบข้างเจ้าบ่าวหรือขนาบข้างคุณพ่อคุณแม่กับเฒ่าแก่นะคะในกรณีที่เดินไปเพื่อให้เกิดความสวยงามเจ้าบ่าวต้องเดินนำแสดงถึงความองอาจผึ่งผายถือพานธูปเทียนแพแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อเดินไปยังบ้านเจ้าสาวอย่างลูกผู้ชายเขาเรียกว่าสมศักดิ์ศรีนะคะสมเกียรติสมศักดิ์ศรีสุภาพบุรุษลูกผู้ชายตัวจริงค่ะนะคะจากนั้นเป็นพานอะไรต่อนะคะคุณพ่อคุณแม่เฒ่าแก่ฝ่ายชายไม่ต้องถืออะไรให้ท่านเดินอย่างสง่างามจากนั้นจะเป็นพานขันหมากเอกชุดขันหมากเอกประกอบไปด้วยอะไรบ้างกี่ขันให้เรียงมาเลยนะคะเมื่อขันหมากเอกเรียงมาแล้วก็จะกลายเป็นพานแวดล้อมประกอบไปด้วยขันหมากโทขันหมากโทควรเรียงอย่างไรคะขันหมากโทสิ่งที่จะต้องเรียงได้อย่างสมบูรณ์และงดงามมากที่สุดคือเราจะเรียงเหมือนการรับประทานอาหารง่ายๆเลยนะคะข้าวหวานผลไม้ ข้าวหมายความว่าอย่างไร นะคะประเพณีบางท้องที่เขาจะมีของคาวด้วยในการจัดหมูนอนตองไก่นอนตองนะคะปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีแต่บางท้องถิ่นยังมีอยู่ซึ่งเราก็ไม่ขัดหากนะคะมีหมูนอนตองไก่นอนตองจะต้องวางหลังจากชุดขันหมากเอกคือวางด้านหน้านะคะยืนเป็นคู่คาวเสร็จแล้วจะประกอบไปด้วยคาวกี่ชนิดไม่มีปัญหาใครอยู่ก่อนอยู่หลังไม่เป็นไรชุดของคาวทั้งหมดวางด้านหน้าถัดจากขันหมากเอกแล้วถัดจากคาวแล้วก็จะเป็นของหวานของหวานและอะไรเรียงก่อนเรียงหลังได้หมดเพียงแต่ นะคะตามความนิยมแล้วสิ่งสวยๆงามๆเราก็ให้เรียงนะคะก่อนก็ประกอบไปด้วยพานขนม9มงคลนะคะทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนจ่ามงกุฎเสน่ห์จันทองเอกขนมชั้นนะคะขนมถ้วยฟูขนมอาลัวได้ทั้งหมดลูกชุบได้หมดนี่คือขนมมงคลนะคะขนมถั่วทองได้ทั้งหมดนี่คือขนมมงคลนับแล้วให้ได้9อย่างเราเตรียมไว้อาจจะ2พานอาจจะมากกว่า2พานนะคะอาจจะอย่างละคู่เลยก็ได้ซึ่งได้หมดแล้วแต่เจ้าภาพท่านก็จะเรียงไปนี่คือขนมนะคะแล้วก็มีขนมอื่นๆบรรดามีจากนั้นถัดจากขนมแล้วจะเป็นผลไม้ผลไม้อะไรขึ้นก่อนได้หมดค่ะใครสะดวกขึ้นก่อนแต่ยืนเป็นคู่ กล้วยส้มมะพร้าวได้หมดนะคะวางเรียงเป็นคู่แล้วยืนไปเท่ากับจำนวนที่เตรียมมากเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่เจ้าภาพนะคะนี่คือการจัดเตรียมนะคะแล้วจากนั้นเมื่อขบวนขันหมากตั้งพร้อมเพรียงแล้วนะคะพิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพมาช่วยจัดเรียงเราต้องรู้ว่าจัดเรียงอย่างไรเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับเจ้าภาพฝ่ายชายหรือครอบครัวเจ้าบ่าวเมื่อตั้งขบวนขันหมากแล้วเราก็จะหลอมรวมทุกคนนะคะพิธีกรงานแต่งงานก็จะบอกว่าเอาละค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะได้เวลาฤกษ์งามยามดีนะคะขบวนขันหมากมหาเศรษฐีพูดตามนี้เลยนะคะขบวนขันหมากมหาเศรษฐีพร้อมเคลื่อนตัวแล้วเมื่อพูดแบบนี้คือการให้สัญญาณขบวนนะคะก่อนที่เราจะให้สัญญาณเราต้องคุยกันพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะว่าทุกคนพร้อมแล้วเขาจะใจจดใจจ่อแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะคะแล้วพิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพจะต้องฝึกในการนำโฮนะคะโฮให้กับขบวนเพื่อสร้างความมั่นใจเพื่อเรียกความฮึกเหิมเพื่อสร้างบรรยากาศให้เกิดความสนุกสนานเป็นคนแรกเราจะบอกว่านะคะเอาละค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะครอบครัวเจ้าบ่าวทุกท่านนะคะท่านมหาเศรษฐีทุกท่านเลยวันนี้นะคะเราก่อนที่เราจะเคลื่อนตัวเราจะโฮนะคะพิธีกรจะโฮ3โฮให้ทุกท่านหิ้วดังๆดังไปถึงบ้านเจ้าสาวให้บ้านเจ้าสาวทุกคนอกนะคะหัวใจหวั่นไหวแล้วก็มีความสุขกับเสียงของเราไปด้วยเราทำแบบนั้นเลยเราเป็นผู้นำนะคะเอาละค่ะเมื่อพร้อมแล้วนะคะทุกท่านหิวนะคะ โฮ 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 เห็นไหมคะเชิญเคลื่อนตัวได้เลยค่ะแล้วก็มีการร้องรำทำเพลงสนุกสนานนี่คือจุดเริ่มต้นเห็นไหมคะครูแมวนะคะแค่ทดสอบแบบนี้เพื่อนบ้านยังโห่ร้องก้องตามเลยนี่เป็นธรรมชาติสุดๆไปเลยละค่ะอย่าลืมนะคะพิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพต้องพร้อมไปฝึกโห่ด้วยค่ะ